สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเทคนิคการพัฒนา skill การฟังพูดนะคะ โดยการดูข่าวภาษาญี่ปุ่นค่ะ เทคนิคนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีความรู้อยู่ในระดับกลางขึ้นไปนะคะ ก็คือประมาณ N3 จนถึง N1 นะคะ ก็ต้องเล่า background ก่อนว่า ก่อนหน้านี้ที่อีฟจะมาเป็นล่ามเนี่ย อีฟผ่าน N2 อยู่แล้ว แต่ว่าความรู้ในตอนนั้นก็คือสามารถเข้าใจการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้แบบทั่วๆไป grammar ก็จะเป็นแบบ grammar ระดับต้นระดับกลางนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถพูดประโยคที่มันซับซ้อนได้หรือประโยคยาวๆได้นะคะ อีฟก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่เรียนภาษาเหมือนกัน คือเราสามารถแบบ จำคำศัพท์ได้ทำข้อสอบได้ แต่พอให้เราพูดจริงเนี่ย เราอาจจะพูดได้ไม่คล่องนะคะ เหมือนกับเจ้าของภาษา ดังนั้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย พวกคำศัพท์ยากๆ คำทางการเนี่ย อีฟก็จะพูดไม่ค่อยได้เลย แต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่าในชีวิตจริงอะเราไม่ได้ใช้คำพวกนั้นอยู่แล้ว เวลาที่แบบเราพูดกับเพื่อนหรือเราพูดกับครูที่โรงเรียนเนี่ย เราก็ใช้ประโยคทั่วๆไปในการคุยเนาะ แต่พอเรามาเป็นล่ามเนี่ย เราก็รู้ว่าตรงนี้มันคือจุดอ่อนของเรา ถ้าเราจะทำอาชีพเนี้ย อีฟก็คิดว่าแบบความรู้ภาษาแค่นี้มันอาจจะไม่พอนะคะ เพราะว่าในการเป็นล่ามเนี่ยมันต้องสามารถแปลประชุมได้ แล้วก็ต้องใช้ศัพท์ทางการ คำศัพท์ธุรกิจ คำศัพท์เฉพาะทางให้เป็นด้วยนะคะ นี่ก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นในการฝึกดูข่าวของอีฟค่ะ ในช่วงแรกนะคะ ที่อีฟฝึกดูข่าวเนี่ย อีฟก็จะดูข่าวจากช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า ANN News เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะคะ ก็จะเป็นช่องนี้ค่ะ อันนี้อีฟ search ไว้อยู่แล้วเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็ทุกคนสามารถพิมพ์ search หาได้เลยว่า ANN News นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เวลาเข้ามาในช่อง YouTube ของ ANN News แล้วเนี่ย ก็ให้หาวิดีโอที่แบบเป็นไลฟ์นะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูเลยนะคะ อันนี้เป็นไลฟ์ 24 ชั่วโมงเลย
両方で後ろ足の力が強くなり、
แล้วก็จะดูข่าวจากตรงนี้
どんどん動きが活発になってきているということです。11日に撮影された映像では、おぼつかないながらも一生懸命4 本足で前を進もうとするメスのレイレイの姿が映されています。
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีฟขอปิดเสียงนิดนึงเพราะว่า จะอธิบายให้ฟัง
母親のシン
เนี่ยค่ะ คือช่วงแรกเนี่ยที่ดูอีฟก็จะไม่เข้าใจเลย จับประเด็นไม่ค่อยได้ ต้องคอยหันไปดูในจอว่าแบบข่าวเขาพูดถึงสถานการณ์อะไร แต่เราจะไม่รู้แบบ detail เชิงลึกอยู่ดีว่าแบบใครทำอะไรสาเหตุอะไรนะคะ แต่ใครเป็นเหมือนกันก็คืออย่าเพิ่งท้อเพราะว่าเป็นเรื่องปกติเพราะเราแบบไม่เคยฟังข่าวมาก่อนเนาะ แต่สิ่งที่อีฟทำคืออีฟอะเปิดฟังข่าวจากช่องนี้ทุกเช้าหลังตื่นนอน ตื่นปุ๊บก็คือฟังเลย ฟังระหว่างที่เราแบบแต่งหน้าแต่งตัวก่อนไปทำงานนะคะ แต่วิธีของอีฟคือ เราฟังแบบผ่านๆ ให้มันผ่านหูให้มันเข้าหู อีฟไม่ได้ตั้งใจฟัง ไม่ได้ตั้งใจอยู่หน้าจอนะคะ คือฟังไปอย่างนั้นๆแหละ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกเช้าก่อนไปทำงาน พอเวลาผ่านไปสัก 3-4 เดือนเนี่ย เราก็ชินมากขึ้น จากตอนแรกที่แบบจับประเด็นข่าวไม่ได้เลยนะคะ พอฟังซ้ำๆอ่ะ เราก็จะรู้ว่าจริงๆอ่ะข่าวแต่ละประเภทอ่ะ มันจะมี keyword อยู่ประมาณนี้ อย่างเช่น ถ้าเป็นข่าวรถชน มันก็จะมี keyword อยู่ไม่กี่คำ เช่นคำว่า รถชนกัน รถชนท้าย รถแซงกัน รถเปลี่ยนเลน ถูกไหมคะ คำพวกนี้เราได้ฟังบ่อยๆ แล้วก็ภาพข่าวที่เราได้เห็นน่ะ สมองของเรามันเหมือนจะแบบจดจำเข้าไปได้อัตโนมัตินะคะ แล้วนอกจากศัพท์แล้วเนี่ย มันจะมีรูปประโยคที่นักข่าวเขาใช้พูดในการรายงานข่าว มันก็จะเป็นรูปประโยคเดิมๆ แกมมาเดิมๆ พอเราได้ฟังทุกวันเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถแบบจำได้อัตโนมัติเลย โดยที่ไม่ได้ต้องท่องหรือว่าไม่ได้ต้องจดอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีแรกที่อีฟทำอย่างนี้ มาติดต่อกันหลายปีแล้วนะคะ ก็ยังทำอยู่ทุกๆเช้าที่ฟัง ในช่วงแรกที่แบบเราต้องการที่จะแบบ เร่ง skill การฟังของเราอีฟทำแบบนี้ทุกเช้าอย่างที่บอกก่อนไปทำงานเนาะ แต่พอเรารู้สึกว่าการฟังของเรามันเริ่มอยู่ตัวแล้วเนี่ย อีฟก็ไม่ได้ฟังทุกเช้าละ อาจจะเป็นวันเว้นวัน หรือว่าใน1สัปดาห์ก็จะแบบ 2-3 วันนะคะ แล้ววันอื่นๆอีฟก็อาจจะไปฟังข่าวภาษาอังกฤษบ้างหรืออะไรบ้างอย่างนี้ก็แล้วแต่เนาะ อีกวิธีหนึ่งนะคะที่อีฟใช้ก็คือจะเป็นการฟังข่าวในช่องพอดแคสต์ของ NHK ค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ใช้ Apple อยู่แล้วนะคะ นี่ ทุกคนก็สามารถเข้ามาตรงนี้ นี่คือแอปพอดแคสต์ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มันไม่โฟกัส นี่คือแอปพอดแคสต์ของ NHK สีม่วงๆนี้นะคะ ก็คือให้กดเข้าไป อันนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นช่องนี้คือ NHK Radio News นะคะ คือช่องนี้ค่ะ ทุกคนสามารถ search ตามนี้ได้เลย ตรงช่องนี้มันจะมีความแตกต่างจากช่อง YouTube เมื่อกี้ ก็คือถ้าเป็น YouTube เมื่อกี้ค่ะ มันจะเป็น ไลฟ์สดข่าวเนาะตลอด 24 ชั่วโมงเลย ก็จะมีข่าวต่างๆมาพูด อาจจะมีข่าวชาวบ้านบ้างนะคะ ข่าวรถชนกัน ข่าวคนเสียชีวิต หรือว่าข่าวน้ำท่วม มีการไปลงภาคสนามสัมภาษณ์ชาวบ้านในเหตุการณ์ต่างๆ แต่ถ้าเป็นพอดแคสต์อันนี้นะคะ มันเป็นเหมือนการที่เราฟังเรดิโอค่ะ เขาก็จะเป็นการสรุปข่าวประเด็นสำคัญในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งตรงนี้เขาก็จะอัพเนี่ย อย่างเช่นวันที่ 13 ใช่ไหมคะ ก็จะมีตั้งแต่ตอนอัพตั้งแต่เที่ยงคืน 7 โมงเช้า 9 โมงเช้า ข่าวก็จะแบบมีความยาวอยู่ประมาณเริ่มต้นตั้งแต่ 5 นาที แล้วก็ยาวไปจนถึงแบบ 10 นาที 20 นาทีก็มีนะคะ ตรงเนี้ยความแตกต่างก็คือข่าวเขาจะไม่ซ้ำกันนะ ถ้าเป็นข่าวของ NHK อันนี้เนี่ยจะเป็นภาพรวม ข่าวภาพรวมเช่น ข่าวเศรษฐกิจ วันนี้ตลาดหุ้นเปิดเท่าไหร่ ปิดที่เท่าไหร่ วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อทั้งประเทศเป็นยังไง ผลการแข่งขันเบสบอลของทั้งประเทศเป็นยังไง อันนี้จะเป็นแบบภาพรวมมากกว่า เป็นเรื่องที่แบบ เราควรจะรู้ในของประเทศญี่ปุ่น แต่ถ้าอย่างเป็นช่อง YouTube เมื่อกี้ อย่างที่บอกก็จะมีข่าวชาวบ้านปนเข้ามาด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะ ตัวนี้แอปนี้นะคะ อีฟก็จะฟัง ขณะที่ขับรถเวลาแบบไปทำงานหรือว่าขับรถกลับบ้านเงี้ย เราก็จะเปิดฟังตอนขับรถไปด้วย นะคะ ก็สั้นๆ 5 นาที 10 นาที เนาะ แล้วก็ส่วนอันเมื่อกี้ที่เป็น YouTube ก็จะฟังช่วงแต่งหน้า อย่างที่บอกว่าข่าวมันไม่ซ้ำกัน ดังนั้นเราก็จะไม่ได้รู้สึกเบื่ออะไรอะนะคะ อันนี้ก็ทุกคนลองไปฟังดูได้นะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ฟัง
9時の NHK News です。国会は今日各党の代表質問が最終日を迎えます。野党。
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้แหละค่ะ ก็คือเป็นวิธีฝึกการฟังของอีฟ 2 วิธี คือช่วงแรกๆเนี่ยเราฟังข่าวเพื่อเป็นการฝึกใช่ไหม แต่พอเราฟังจนมันชินกลายเป็นนิสัยไปแล้วเนี่ย แล้ววันไหนที่เราไม่ได้ฟังอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราตกประเด็นอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็จะแบบ อยากฟังมันโดยอัตโนมัตินะคะ สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่อยากจะฝากก็คือ นอกจากการที่เราได้ฝึกฟังข่าวทุกๆวันแล้วเนี่ยให้มันผ่านหูนะคะ เราก็อาจจะลองนำคำศัพท์ หรือว่านำแกมมาที่เราได้ยินจากข่าวเนี่ยไปต่อยอดโดยการใช้จริงด้วย ลองเอาไปฝึกพูดตามที่เราได้ยินมา ลองใช้คุยตามโอกาสนะคะ พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะทำให้ skill การฟังของเราอ่ะดีขึ้นมากๆ และยิ่งถ้าเราเอาไปพูดด้วยอ่ะ skill การพูดของเรา grammar ของเราอ่ะ มันก็จะเป๊ะมากยิ่งขึ้นนะคะ คืออีฟใช้วิธีนี้มาประมาณ 4 ปีแล้วติดต่อกันที่อีฟทำแบบนี้มาโดยตลอด อีฟคิดว่าทักษะของอีฟดีขึ้นจากเดิมมากๆ อย่างที่บอกเมื่อก่อนเรามี N2 เราสอบผ่าน แต่เราแบบฟังข่าวไม่รู้เรื่องนะ เราจับประเด็นลึกๆไม่ได้อะไรเงี้ย แต่พอเราทำแบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวนี้เราดูข่าวแล้วเราเข้าใจมากขึ้น เรารู้ว่าเขาคุยอะไรกัน บ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนอ่ะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ เพราะว่าทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก ไม่เสียเงิน แล้วมันก็ได้ผลลัพธ์ดีมากๆ แล้วที่สำคัญวิธีนี้สามารถใช้ฝึกได้กับทุกภาษาเลย ไม่ใช่แค่กับภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว ถ้าเราอยากฝึกภาษาอังกฤษ เราก็ไปฝึกฟังข่าวภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ แรกๆไม่ชินไม่เป็นไร แต่ว่าฟังไปฟังไปเรื่อยๆอ่ะเราจะจับประเด็นได้เองนะคะ ยังไงทุกคนลองไปทำดูเนาะ แล้วใครมีเทคนิคดีๆอื่นๆ สามารถคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆของเราฟังได้ หรือว่าใครเอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้ว รู้สึกยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังได้นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ